พรุ่งนี้จะบวชแล้วอะไรที่อยู่ในใจของเรา ที่ไม่เคยพูดเลยวันนี้อยากให้ลูกได้แสดงออกมาเคยผิดพลาดอะไรหรืออยากจะบอกอะไรให้พ่อกับแม่ ให้ท่านได้ภูมิใจที่ได้เรามาเป็นลูก อยากให้ใช้โอกาสนี้บอกท่านเลยครับ
แม่ อะไรที่ ลูกเคยเถียงเป็นแรปเปอร์ให้แม่ฟังเนี่ยมัน ลูกขอโทษนะ อืมแล้วก็ พ่อที่ลูกเคยพูดเสียงดังใส่พ่อ ลูกก็ขอโทษ แต่อยากจะบอกว่า ลูกอ่ะรักแม่รักพ่อนะ
เป็นไงบ้างคุณพ่อสำหรับลูกชายคนนี้ อยากจะให้เขาได้รับรู้ความในใจอะไรของคุณพ่อบ้างครับ รักเขามากแค่ไหน บางครั้งบางที การกระทำของคุณพ่อนี่ก็ บางทีลูกก็อาจจะไม่เข้าใจบ้างวันนี้อยากให้คุณพ่อบอกเขาไปตรงๆเลยครับ รู้สึกอย่างไร อยากจะบอกอะไรกับเขา
ตั้งแต่เกิดมา จนถึง ลูก ครบบวชยี่สิบปี ผมฝ่าฟัน เพื่อรอวันนี้ เกาะ ชายพระเหลืองของลูก เพื่อให้ มีบุญบารมีข้างหน้า อยากจะบอกลูกว่า พ่อรักลูก มีวันนี้พ่อมีความสุข พ่อเห็นได้ลูก ได้ตั้งใจบวชในครั้งนี้ พ่อรักลูกนะ
นี่คือความรู้สึกของคุณพ่อนะ อันนี้อยากให้ลูก พนมมือบรรจงเข้าไปกราบ ที่ตักของคุณแม่ก่อนครับเอาไม้ส่งมาทางนี้นะ อ่ะมาส่งมาเนี่ย อ่ะค่อยๆเข้าไปแล้วกราบที่ตักของคุณแม่เลยครับ อ่ากราบเลย เอออ่ะกอดคุณแม่หน่อยครับกอดคุณแม่หน่อย อ่าเข้าไป กราบคุณพ่อบ้างลูกกราบคุณพ่อบ้าง อ่า อ่ากอดคุณพ่อหน่อยครับกอดคุณพ่อหน่อย เออ